ช่วงนี้มีคนไข้ไม่น้อยนะครับมาปรึกษาและมารักษาคลินิกโรคปอดด้วยเรื่องอาการทางเดินหายใจ ซึ่งล้วนแล้วเป็นจากปัญหาฝุ่นหรือ PM 2.5 ที่ สูงอย่างต่อเนื่อง ทีนี้เรามาลองดูกันว่าเราในฐานะประชาชนมีอะไรที่เราต้องรู้และปฏิบัติอย่างเคร่งครัด โดยเฉพาะผู้สูงอายุหรือคนที่มีโรคปอดและทางเดินหายใจ หรือคนที่เป็นภูมิแพ้เรื้อรังนะครับ ช่วงนี้จะกำเริบ ผมเองก็หนีไม่พ้นนะครับ เสียงวันนี้อาจจะดูหนักๆหน่อย ก็ ข้างบ้านมีการก่อสร้างนะครับ เสียงรบกวนอาจจะมีได้อย่างต่อเนื่อง อดทนฟัง ผมจะพยายามตั้งใจพูดอย่างต่อเนื่อง สวัสดีครับ ผมหมอวินัยโรคปอดครับสำหรับใครที่รู้สึกว่าอยากให้ผมทำคลิปสั้น อยากแนะนำว่าการทำคลิปสั้นง่าย แต่เราจะได้เพียงแค่ข้อมูล การทำคลิปยาว ยาก แต่เราจะได้คือความเข้าใจ ต้องอธิบายให้เห็นภาพ ต้องสร้างความตระหนัก เหตุผลหลักคืออีก 10 ปีข้างหน้าโรคปอดและทางเดินหายใจ จะเป็นปัญหาที่กวนเราทุกคน หากเราเข้าใจและมีความรู้ตั้งแต่วันนี้ ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเราในระยะยาว ดังนั้นหากคุณเห็นความสำคัญในการรณรงค์สุขภาพปอด สามารถแชร์คลิปให้กับคนที่คุณรัก นะครับ หรือแชร์ให้กับคนที่คาดว่าจะได้ประโยชน์ หากคุณรู้สึกว่าผมพูดช้าไป สามารถเพิ่มสปีดเป็น 1.5 ผมเชื่อว่าเราจะไม่ตกหล่น ครับก่อนอื่นให้เรารู้ก่อนเรื่อง PM 2.5 ผมพูดไว้หมดละ พวกคุณน่าจะมีข้อมูลและความรู้มากเพียงพอละ วันนี้เรามาเข้าประเด็นเลยว่า ผมขอเตือนอีกที ช่วงนี้หมั่นดูค่าฝุ่นนะครับ แล้วก็หมั่นวางแผนการเดินทาง อยู่ข้างนอกให้น้อยนะครับ ถ้าต้องออกใส่หน้ากาก ถ้าช่วงไหนฝุ่นเกิน 50 เนี่ย เริ่มระวังตัวได้แล้วครับนะครับ หรือเราเรียกว่าสีเหลืองก็ได้ครับ เริ่มระวังตัว ระวังตัวหมายความว่าถ้าเป็นไปได้ ถ้าเราเริ่มมีอาการละคัดจมูกไอ คันตาคันจมูกนะครับ หรือไม่สบายตัว ตัวรุมๆนอนไม่อิ่มนะครับ หลีกเลี่ยงนะครับ การออกภายนอกให้มากที่สุด 2 เข้าเกณฑ์สีแดงแล้ว อันนี้ห้ามเลยนะครับ พยายามหลีกเลี่ยง ถ้าเป็นไปได้นะครับ คือห้ามออกจากบ้านเลย อยู่อินดอร์นะครับ หรือพยายามอยู่ในอาคารของเรา อันที่ 3 คือสำหรับผู้ป่วยที่จำเป็นจะต้องออกไปข้างนอก ให้ใช้เวลาข้างนอกให้น้อยที่สุด ให้สั้นที่สุด โดยที่เราจะต้องมีหน้ากากติดตัว ใส่หน้ากากตลอดเวลา กลุ่มที่ 2 คือแล้วเราเนี่ยทำอะไรได้ในการที่จะเพิ่มภูมิต้านทานตนเอง ให้อย่างน้อยเนี่ยเราสู้กับฝุ่น ที่กำลังระบาดได้ นอนครับ พยายามนอนให้เร็วขึ้นช่วงนี้นะครับ ถ้าคนที่นอนตีหนึ่งก็ขยับเร็ว สรุปเลยนะครับ ก็คือพยายามนอนให้เร็วขึ้น ถ้าเป็นไปได้ก่อน 5 ทุ่ม ถ้าเด็กก็พยายาม 2 ทุ่ม 3 ทุ่มนะครับ นอนเนี่ยจะช่วยซ่อมแซมร่างกาย ช่วยเพิ่มฮอร์โมนนะฮะในการซ่อมแซมแล้วก็ให้เวลาร่างกายในการพัก อันนี้คือนอน 2 คืออะไรครับคือน้ำ ช่วงนี้แนะนำดื่มน้ำให้เยอะขึ้น ดื่มน้ำอย่างน้อย 2-3 ลิตร ถ้าเราไม่มีข้อห้าม น้ำเป็นน้ำอุณหภูมิห้อง ถ้าร้อนมากก็เป็นน้ำเย็นแต่หลีกเลี่ยงน้ำแข็งนะฮะ อันนี้จะช่วยเพราะการที่เราดื่มน้ำเนี่ยนอกจากจะช่วยทำให้ร่างกายลดแล้วก็ขับสารอักเสบออกจากร่างกายแล้วมันจะเติมเต็มทำให้เมือกเราเนี่ยไม่เหนียวเหนอะนะฮะไม่มีน้ำมูกคั่งได้ง่ายน้ำเนี่ยตัวช่วยที่ดีที่สุดเลยครับ สามคืออะไรครับ คือการใช้ยา คือยอมรับเลยครับว่าหลายคนอาจจะไม่ชอบใช้ยาแต่ถ้ามันจำเป็นคุณต้องใช้ยายาในที่นี้คืออะไรครับอาจจะเป็นยาภูมิแพ้ยาแก้คัดจมูกนะครับยาแก้ไอยาละลายเสมหะหรือยาลดไข้แก้ปวดเมื่อยได้ โอเคนะครับแต่สำหรับคนที่เป็นโรคประจำตัวหอบหลอดลมโป่งพองถุงลมโป่งพองโรคปอดพังผืดอะไรทั้งหลายถ้าเรากำเริบแวะปรึกษาหมอหน่อยว่าจะต้องปรับยาไหม หรือหมอเขาเคยได้สอนไหมว่าช่วงอากาศไม่ดีถ้ากำเริบให้เบิ้ลยาเป็นเช้าเย็นหรือเพิ่มโดสเราเรียก action plan นะครับ อันนี้ย้ำอีกทีนะครับถ้าอาการไม่ดีเราควรจะปรับยาของตนเองโรคเรื้อรังเนี่ยยามันไม่ได้เป็นเส้นตรงครับมันขึ้นลงขึ้นลงตามสถานการณ์ได้โอเคนะครับก็หาโอกาสไปปรึกษาแพทย์เราหรือถ้าเราปรับได้ปรับเองเลยครับ อันนี้คือตัวช่วยตัวต่อไปครับก็คืออาหารเรามาดูว่ามีอาหารอะไรเนี่ยอาหารในครัวเรือนนะครับที่จะช่วยให้เราเนี่ย มีภูมิต้านทานทางด้านปอดที่ดีขึ้นนะครับ ส่วนตัวจะรู้อยู่แล้วผมเนี่ยจะโฟกัสที่ไลฟ์สไตล์มากกว่ายานะครับส่วนตัวผมจะให้ความสำคัญและก็น้ำหนักกับการเพิ่มภูมิต้านทานตนเอง กลุ่มแรกคือกลุ่มเครื่องดื่ม เครื่องดื่มที่ช่วยก็สำหรับผมที่แนะนำเสมอคือพวกขิงนะครับน้ำขิงหรือชาเขียวนะครับพยายามใส่น้ำตาลน้อยชาเขียวชงเองก็ได้อันนี้ช่วยเลยครับ ขิงกับชาเขียวเนี่ยช่วยเพิ่มสมรรถภาพปอดช่วยเพิ่มภูมิต้านทานในปอดได้ดีนะครับแล้วก็มีสรรพคุณในการต้านอนุมูลอิสระช่วยละลายเสมหะเยอะเลยครับผมพูดไว้หมดแล้ว ช่วงนี้ก็น้ำขิงก็น่าจะช่วยนะครับชาเขียวก็น่าจะช่วย ในทางตรงข้ามหลีกเลี่ยงอะไรครับในแง่ของน้ำเนี่ยหลีกเลี่ยงพวกน้ำแข็งน้ำเย็นนะครับ น้ำหวานนะครับแอลกอฮอล์ช่วงนี้ เพราะว่าอะไรครับเพราะพวกนี้เนี่ยของหวานแอลกอฮอล์เนี่ยเป็นตัวกระตุ้นภูมิแพ้เป็นตัวกระตุ้นเมือกได้ดีเลยเลี่ยงได้เลี่ยงนะครับพวกนมที่มีชานมไข่มุกอะไรพวกหวานๆเนี่ยระวังหน่อยเครื่องดื่ม ตาม ร้านสะดวกซื้อ ที่มีแต่น้ำตาลนะฮะอันนี้เลี่ยงได้เลี่ยงนะครับไม่ได้ห้ามนะครับเลี่ยงก็หาจุดพอดีนะครับ นี่คือ ในเรื่องของเครื่องดื่มอันที่สองคืออาหารที่ผมเชื่อว่าช่วยก็คือพวกกลุ่มผักเขียวเลยพยายามนะครับให้เรามีผักเขียวในมื้ออาหารเราผักบุ้งอย่างเงี้ยช่วยนะครับผักเขียวผักคะน้าเนี่ยช่วย ผักเขียวที่เต็มไปด้วย สารอนุมูลอิสระนะครับจะช่วย ส่งเสริมภูมิต้านทานเราได้ดีควบคู่กับพฤติกรรมที่ผมแนะนำก่อนหน้านี้นะครับอย่าลืมนะครับมันไม่มี ตัวละครตัวใดตัวหนึ่งที่ทำให้ภูมิต้านทานเราดีมันต้องอาศัยองค์รวมช่วยๆกันนะครับอันเรื่องผักช่วงนี้ เน้นเลยนะครับผัก อันที่3เลยครับกลุ่มพวกเครื่องเทศ หรือพวก หัวหอมพริกเนี่ยช่วย หัวหอมพริกขิงเนี่ยช่วยมากเลยครับอันถ้าเป็นไปได้ก็กินจะเป็นหัวหอมสดก็ได้หรือจะไปผัดหรือจะไปยำก็ได้อันนี้ช่วยเลยนะครับ ที่4คือกลุ่มผลไม้พวกไฮวิตามินซีแอปเปิลส้มนะครับอันนี้ช่วยมะนาวอันนี้ช่วยนะครับพยายามให้มันอยู่ ในมื้ออาหารของเราหน่อยคืออะไรในทางตรงข้ามคืออาหารที่เราควรจะหลีกเลี่ยงช่วงนี้ก็คืออาหารที่1ย่อยยาก นะครับ เช่นเครื่องในนะฮะอาหารปิ้งย่างอาหารทอดเนี่ยอันนี้ต้องระวังนะครับเนื้อสัตว์ นะครับอันนี้ต้องระวังช่วงนี้อาจจะเผาๆหน่อยนะเน้นเป็นอาหารย่อยง่ายต่อไปจะเป็นอาหารอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นสีที่ผมอยากแนะนำพวกอะไรครับพวกฟักทองพวกแครอทนะครับพวกพริกหวานอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ช่วยครับ อาหารที่มีสีเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยแคโรทีนนะเบต้าแคโรทีนก็จะช่วยในการส่งเสริมภูมิต้านทานในปอดได้ดีนะครับลองดูครับว่าเราจะเอาทั้งหมดเนี่ยไปประยุกต์ในมื้ออาหารเรายังไง แล้วก็สุดท้ายครับคือมะเขือเทศ มะเขือเทศเนี่ยผม แนะนำนะครับอยู่ในรูปแบบของสลัดก็ได้ในอาหารก็ได้ในยำก็ได้นะครับอันนี้ช่วยนั้นทั้งหมดทั้งปวงไม่มีอะไรพิเศษครับจริงๆแล้วเนี่ยบ้านเมืองเราประเทศไทยเรานะอุดมสมบูรณ์ด้วยอาหารอยู่แล้วเพียงแค่เราต้องเลือกยอมรับว่าบ้านเมืองเราเนี่ยเป็น meat based society หรือคนไทยเราส่วนใหญ่ชอบกินพวกเนื้อสัตว์นะครับแต่ผมเชื่อว่าช่วงนี้เนี่ย เราควรจะหันมากินพวกผักผลไม้นะครับหรือ vegan base ให้มากหน่อยเพราะว่าทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยพวกนี้มันช่วยในการส่งเสริมสุขภาพปอดเราไม่รู้หรอกครับเรื่องปัญหาฝุ่นเนี่ยมันจะชะลอหรือมันจะเพลาลงเมื่อไหร่แต่เท่าที่ผมดูเนี่ยตั้งแต่ปีใหม่มาแล้วทิศทางยังไม่ค่อยสงบเลยนะครับอากาศก็แปรปรวนแล้วก็คนไข้ก็มาอยู่เรื่อยๆอย่างล่าสุดเนี่ยผมมีคนไข้ที่รักษาดีมาตลอดนะครับแต่มากำเริบเพราะอะไรครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยไปวิ่ง outdoor ลืมตัวว่าตัวเองเป็นคนไข้โรคปอดทางเดินหายใจ นะครับคือเขาก็วิ่งอยู่แล้วล่ะครับแต่พอเข้าหน้าฝุ่นเขาก็ไม่ได้อะไรมากเขาก็ไม่ได้หลีกเลี่ยงก็กำเริบได้ครับขนาดคนออกกำลังกายเยอะๆก็ยังเป็นได้เลยครับภาษาอะไรกับเราชาวบ้านทั่วไปหรือคนชุมชนทั่วไปนะครับ สำหรับเด็กเด็กเนี่ยก็เป็นเรื่องน่าเป็นห่วงลูกผมเองช่วงนี้ก็คันตาคันจมูกคัดจมูกมีปัญหาเสมหะ เดือนที่แล้วเป็นอยู่3รอบ นะครับ ก็ สำหรับผู้ปกครองก็อาจจะเซ็งหน่อยนะครับ ต้องยอมรับว่าปัญหาฝุ่นเนี่ยมันกวนจริงๆครับ เลี่ยงไม่ได้จริงๆนะครับก็สำหรับเด็กเหมือนเดิมครับนอนเร็วนะครับเพราะผู้ปกครองก็เน้นให้นอนเร็วให้ดื่มน้ำนะครับใส่หน้ากากเวลาออก outdoor นะครับแล้วก็ที่โรงเรียนอาจจะต้องคุยกับคุณครูว่าถ้าสภาพอากาศไม่ดีอย่าเพิ่งจัดกิจกรรมอะไรนะครับ แล้วก็สำคัญที่สุดคืออาหารการกินนะครับหลีกเลี่ยงให้เด็กกินพวกขนมขบเคี้ยวของหวานนะครับเน้นอาหารในบ้านปรุงสดผักผลไม้เยอะหน่อย แล้วก็ให้เขาออกกำลังกายในบ้านเพิ่มภูมิหน่อยนะครับ พวกน้ำมะนาวอย่างเงี้ยช่วยนะครับมะเขือเทศอย่างเงี้ยช่วยบรอกโคลีช่วยสุดท้ายคือถ้าเด็กทิศทางไม่ดีขึ้นอาจจะต้องพึ่งยานะครับทำคู่คู่กันแต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยวก็ต้องผ่านไปนะครับ หวังว่าคงได้ประโยชน์แล้วเจอกันไปสวัสดีครับ